เพื่อว่าปลากินไปสิ บ่ต้องไปอืดในท้องนะครับ ให้อดอาหารหนึ่งมื้อครับคือกันครับ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้จัดการบ้านนอก Channel ครับ มื้อนี้ครับมื้อนี้ครับอ่าผมสิ เอาอาหารนะครับเนาะมาให้ปลาดุกรัสเซียครับที่เลี้ยงไว้ในกระชัง เป็นเป็นมื้อแรกครับที่ให้อาหารครับ อ่ากระชังนี้ก็ปล่อย พันห้าร้อยตัวครับพันห้าร้อยตัวเป็นกระชังลอยน้ำขนาดสี่คูณสี่เมตรครับ มื้อนี้เป็นมื้อแรกครับที่เอาอาหารมาให้นะครับเนาะต้องมาเบิ่งครับว่าเขาสิกินดีบ่ครับ อาหารที่ผมให้ก็เป็นอาหาร สำหรับลูกอ๊อดนะครับหรือเป็นอาหารสำหรับปลาเล็กนะครับเนาะ ผมก็ได้แช่น้ำมาเรียบร้อยครับแช่เรียบร้อยครับ เพื่อว่าปลากินไปสิ บ่ต้องไปอืดในท้องนะครับ บ่ให้ท้องอืดแล้วก็ บางตัวมันกินหลายครับเฮ็ดให้ ท้องอืดตายนะครับเนาะ เบิ่งครับมื้อแรกที่ให้ครับเขาสิกินดีบ่ครับ ครับเริ่มเริ่มมากินแล้วครับเริ่มขึ้นมาแล้ว ครับพี่น้องครับขึ้นมากินดีครับ เอามาปล่อยลงหมู่บ้านนี่แหละครับ ให้อดอาหารหนึ่งมื้อครับคือกันครับ ยังบ่มี ปลาตายนะครับเนาะ เดี๋ยวต้องติดตามต่อไปครับว่าต่อไปมันสิตายบ่ครับ ก็ถือว่ากินอาหารดีอยู่ครับ ครับสำหรับสองกระชังนะครับก็เป็นปลาดุกรัสเซียกันครับตอนนี้ อายุเดือนกว่าครับยังมาถึงสองเดือนนะครับเนาะ การให้อาหารมื้อแรกก็ถือว่ากินดีครับ ให้ไปเรื่อยๆก่อนครับเขากินมาเท่ากับให้เขาเรื่อยๆครับ สำหรับผู้จัดการบ้านนอกนะครับเนาะก็ทดลองเลี้ยง ปลานะครับ มาได้ประมาณเกือบสามเดือนแล้วครับ ก็เอาขึ้น ขายสองกระชังแล้วครับ ในระยะเวลาสองเดือนก็บีบ สิบห้ามือครับก็เอาขึ้นขายได้แล้วครับ คลิปนี้ก็ เป็นการมาให้อาหาร ปลาดุกรัสเซียมื้อแรกครับก็กินดีอยู่ครับกินดีครับ ยังไงก็ฝากพี่ฝากน้องครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องผู้จัดการบ้านนอก Channel ครับ มีอย่างใหม่ๆก็สิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ หรือว่า ผู้ใดครับมี คำแนะนำนะครับในการเลี้ยงปลาก็แนะนำเข้ามาได้นะครับเนาะยินดีครับรับคำแนะนำครับเพราะว่าผมก็เพิ่งเริ่มหัดเลี้ยงคือกันครับทดลองเลี้ยงนะครับเนาะ คลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ